ในคลิปนี้บีมก็จะมาสร้างบ้านตามงบที่น้องมะของเรามีนะครับ น้องมะนาวนั่นเองนะฮะผมก็มีงบอยู่ หมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ เราก็จะมาใช้งบให้คุ้มๆกันนะฮะเริ่มจากการสร้างบ้านจากพื้นที่ที่เรามีอยู่เลยละกันนะครับ ผมมาเริ่มกันเลยฮะขอสร้างเป็นแบบว่าพื้นก่อนได้ไหมเป็นอันนี้เนาะเป็นฐานอะอืมเอาแบบไหนดีนะงบเรามีจำกัดด้วยนะครับ เป็นบ้านชั้นเดียวก็ดี หรือจะเป็นบ้านสองชั้นก็ดี เดี๋ยวผมขอเริ่มจากตัวนี้ก่อน ลากมานี่ ลากมานี่ แล้วก็ดึงขึ้นไปเนาะ โอเค แนวยาวนะครับ อันนี้ไม่เสียเงินเหรอ เอ้าฟรีว่ะพื้นยก เอ้าฟรีซะด้วย แต่จะเสียเงินตอนที่เราจะทำการสร้างกำแพงถูกไหม เออ โอ้โห มันต่ำมากเลย เดี๋ยวผมขอดึงตรงนี้ก่อน ดึง ดึง เออ ห้องนอนมาพักตรงนี้ได้นะเนี่ย ให้แบบว่ามันเบียดออกมาเป็นห้องนอนนิดนึง ได้อยู่ได้อยู่ แปลกๆ สร้างแบบแปลกๆดูครับ <laughs> กำแพงครับ โอ้โหพันแล้วนะ หายไปแล้วนะ วู้เหลือหมื่นหกแล้ว ซึ่งเราเปิดด้วยการเป็นบ้านแบบนี้ก่อนนะ แล้วก็ขอหักตัวนี้ปุ๊บ อ่า มีความแบบงุ้มเข้าไปนะฮะ แล้วก็ผมอยาก อันนี้พื้นนี้มันฟรีถูกปะ เราก็จะใช้นะครับ เพิ่มมาเป็นแบบนี้ครับ เออ หลังคานี่เราก็สามารถวาดได้วาดได้เนาะ หลังคาที่ผมชอบใช้คือแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวนะ เอาแบบไหนดี มันเป็นหลังคาที่มันประต่อประติดกันอย่างเงี้ยครับ มันจุ่มเข้าไปหน่อย เออโอเคพอดีปะ เฮ้ยมันยังไงก็ต้องจุ่มนะ แต่ว่ามันแปลกๆถูกไหมงั้นเราดึงให้มันคุมครับ อ่า มันจะได้ปกปิดความที่มันจุ่มเข้าไป ก็ ก็ดีนะ <laughs> ว่าแนวอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่มันสวย แต่เดี๋ยวนะ ให้มีความโค้ง อ๋อ อันนี้เป็นการดึงหลังคาถูกไหม ดึงให้มันยาวได้ ตรงนี้ก็ดึงได้ปะ อันนี้เป็นแบบโค้งหมุน อุ้ย สวยนะ หมุนเล่นเลย อ่า อุ้ย สวยสวย อันนี้ดึงออกมาได้อีกปะ อ่า ได้ครับ แล้วก็บันได บันไดใช้เป็นแบบนี้แล้วกัน modern modern โอเคครับ หรือว่าจะให้มันเข้าอย่างนี้ เออ อย่างนี้ก็ได้นะ เป็นบันไดแบบว่าขึ้นบ้านไปเลย อย่างนี้ไปเลย แล้วก็ราวบันไดมีปะ มีนะครับ ราวบันไดเลือกได้นะครับ โอ้ สวย เอาเป็นกระจกไหม เอ้า ไม่เป็นไร แต่สวยดี ประตูเหรอ เอาเป็นสองบานคู่หรือว่าบานเดี่ยวดีฮะ อืม บานนี้ อ่ะ ดี ผมชอบประตูนี้มาก นี่เลย เฮ้ย สวยนะ ยังไม่เสร็จนะเนี่ย เอ้ย ดูงบด้วย ลืมว่าเราสร้างบ้านตามงบนะฮะ เดี๋ยวนะ ใช้เป็นอิฐไหม เฮ้ย ทำเป็นเล่นไปสวยนะ หรือว่าเป็นไม้ดีวะ เป็นไม้หมดเลยเดี๋ยวนะมันเปลี่ยนสีได้ปะหรือมันก็อย่างเงี้ย เอ้ย อ๋อ ให้มันโผล่ออกมาหน่อยได้ปะอ่า ให้แบบมันคุม มันดูแบบพอพอดีไปอะ <laughs> เออ สวยสวยสวย แล้วก็รั้วปะ โอเค รั้วตรงนี้มีแบบ อ่า นี่ เป็นรั้วแบบเดียวกันครับ อ่า ปึ๊บ คือห้องนอนตรงนี้เราเล็กไปหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะเพิ่มกำแพงครับ เราก็จะหักตรงนี้ออกถูกปะแล้วก็เพิ่มอย่างนี้ อืม หนุ่มโสด หนุ่มโสด ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของทางเข้าบ้านนี่แหละ เป็นห้องรับแขกอะฮะ แล้วก็ตรงนี้คือห้องนอนนะ ห้องครัวก็คงอยู่ด้านหลังนี่แหละ ส่วนห้องนอนนะ ห้องนอนมีแล้ว ห้อง อืม ในส่วนของห้องน้ำ สี่เหลี่ยม หน้าต่างบ้านฮะ เอาเป็นแนวไหนดี modern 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 เหรอจ๊ะ นี่เลย ถ้าเกิดว่าหน้าต่างกำแพงสีขาวใช้ดำ ดำใช้ขาว ก็จะประมาณนี้ ปึ๊บ อ่า สวยงาม ได้ปะเออ เป็นบ้านชั้นเดียวนะฮะ มันสมดุลกันไหมอ๋อ นี่เป็นห้องน้ำเหรอ เดี๋ยวเอาผ้าม่านปิดไว้ก็ได้ เพราะว่าอยากให้มันสมดุลกัน <laughs> แล้วก็ประตูห้องนอน เอ้ย หน้าต่างห้องนอนนะครับ นี่สองงี้เลย ตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน ปึ๊บ ปึ๊บ แต่ว่าข้างบนนี้ <laughs> ใส่ไม่ได้ ก็ใช้เป็นแบบนี่ครับ เป็นหน้าต่างที่มันอยู่บนห้องใต้หลังคาถูกไหม สีเขียวไหมเฮ้ย ตรงนี้ได้สวยงาม มันต้องเป็นสีขาวเลยมาตัดกัน ดำขาวแบบนี้ก็ได้นะครับ เออ สวยนะ สวยไปอีกแบบหนึ่งครับ อืม แบบไหนก็ไม่รู้ เออ แล้วก็ไอ้ข้างล่างนี้มันระบายได้ปะ ไอ้ที่เป็นสี สีตรงนี้ปะ เออ นี่ไง ระบายได้ครับ โอ้โห สวย สวยเลยอะ ดีมาก ดีมาก สวยงามครับ สวยงาม อุ้ย ผมลืมหน้าต่างตรงนี้ปะ หน้าต่างตรงนี้นะครับ เอาเป็นหนึ่งจุดแล้วกัน อ่า สวยครับ สวยครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาตกแต่งภายนอก อุ้ย เหลือหมื่นสองนะ ยังมีงบนะครับ พวกเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์นะครับ มีงบอยู่นะครับ ตรงมันต้นไม้ ต้นไม้ก็ใส่ไปตามใจชอบ นี่ฮะ โอ้ เดี๋ยวจะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำได้ด้วยนะฮะ ถ้าเกิดอยากให้มีนะ เอาเป็นแบบสระว่ายน้ำเล็กๆอะครับ เล็กๆนี่คือ อ่า เล็กมันเนี่ย อยู่ข้างบ้านก็ได้นะ หรืออยู่ตรงนี้ได้ปะ เฮ้ย มันเป็นแบบ ขึ้น แล้วมันขึ้นได้ไหมอะ สระว่ายน้ำแบบมันติดอยู่นี้เหรอ เฮ้ย มันเหมือนบ่อน้ำเลยนะ แล้วบันไดอะ โอเค ได้สักทีนะ เออ ได้แล้วจ้ะ แล้วก็พื้นนะครับ เอาเป็นพื้นไม้ดีกว่าข้างใน ข้างนอกทั้งข้างนอกและข้างในเลย นี่เลยในบ้านของเราครับ ห้องนอนก็เป็น ไม้ขาวก็ได้นะ หรือจะไม้เดียวกันก็ได้สวยนะฮะ สวยเลย แล้วก็ห้องน้ำใช่ไหมตรงนี้เอาเป็นกระเบื้องนะครับ ดูงบด้วยเหลือ เก้าพัน ว่ะ งั้นเราตกแต่งภายนอกพอแล้ว มาข้างในกันครับ มีสระว่ายน้ำนี่ก็เปลืองแล้วนะ <laughs> เปลืองงบ มาครับ เดี๋ยวดูวอลเปเปอร์ภายในบ้านกันดีกว่านะครับ ทาสีแบบไหนดี อุ้ย ห้องนอนนี่ เอาเป็นแบบเรียบๆ หรือว่าจะเป็นแบบ นี่ ผมชอบชั้นนี้เหมือนกันนะ มันดูแบบหวือหวาดี เฮ้ยแบบนี้ดี อันนี้ดี อันนี้ดี แล้วก็ภายนอกบ้านเนี่ย อันนี้ก็ควรอยู่ข้างนอกนะ ผมชอบสีเขียวว่ะ เออ แต่งเป็นลายเดียวกันก็ได้เหมือนกัน ส่วนห้องน้ำเราเอาเป็นแบบกระเบื้องถูกไหม สวยจ้ะ สวยจ้ะ ไม่ได้คิดมาก่อนเลยว่ามันจะสวยขนาดนี้ เหลือ แปดพัน แล้วฮะ งั้นเราจะมาประหยัดงบในส่วนของประตูหน่อยแล้วกัน อุ้ยทำไมประตูมันเหมือนเก่าอ่ะ งั้นเอาแบบนี้แล้วกันนะฮะ ประตูห้องนอนอยู่ตรงนี้แล้วกันครับ ส่วนห้องน้ำอยู่ตรงกลางนี้ได้ปะเฮ้ยแต่ว่ามันจะเขาเรียกว่าอะไรแย่งพื้นที่ใช้สอยไปซะเยอะนะครับ ฉะนั้นอยู่มุมใดมุมหนึ่งนะครับ มุมนี้แล้วกัน เยี่ยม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  ฉะนั้นก็ดีครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มจัดเฟอร์นิเจอร์กัน เริ่มที่หลอดไฟก่อนเนาะ ติดไฟ เอาเป็นไฟจิ๋วแล้วกันนะฮะ ไฟจิ๋วหนึ่งจุดกลางบ้านครับ ให้มันแบบสมดุลกันหน่อยปะ อันนี้มันติดพอดี อันนี้ห้องครัวนะครับ ห้องนอนก็ขอเป็นสองเม็ด อ่า ห้องน้ำก็เม็ดเดียวก็อยู่ได้นะเนาะ หรือว่ามันสว่างน้อยไป สามเม็ดแล้วกัน อ่า โอเค ตรงนี้เหมือนมืดไปหน่อยเนาะ ตรงนี้เหมือนมืดไปหน่อย งั้นผมขอให้มันเป็นแบบกระจายกันแบบนี้ โอเคครับ ได้หลอดไฟแล้วฮะ มาเริ่มในโซนห้องรับแขกครับผม ซึ่งทีวี เดี๋ยวขอดูราคาทีวีก่อนนะ สามพันห้า เอ่อ พันสี่ นี่ได้อยู่ครับ เราต้องมาดู โต๊ะกาแฟถูกๆไว้ก่อนนะฮะ เฟอร์นิเจอร์ โอเคจ้ะ ทีวี เอาพันสี่ก่อนละกันนะฮะ เออ น่ารักน่ารัก เฮ้ย เหลือหกพันแล้วจะเหลือปะเนี่ย โซฟาร้อยแปดสิบ เราเน้นถูกแล้วก็ดีนะครับ แล้วก็ใช้งานได้นะฮะ ธีมอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็วางไปก่อนนะฮะ เหลือหกพันแล้ว มีทีวีแล้ว แล้วก็มีห้องน้ำ ห้องน้ำเลยแล้วกัน ห้องน้ำสามร้อย โอเค ห้าร้อยหน่อยไหม เพิ่มงบขึ้นมาหน่อย ได้นะ ติดปะ โอเค ฉะนั้น มันเป็นสี่ ห้องน้ำเราแค่สี่ช่อง โอเค งั้นอ่างล้างมือไม่ต้องก็ได้ ประตูเข้าทางไหนอะ ทางนี้ปะ โอเคครับ แล้วก็ชักโครกนะฮะ ราคาเท่าไหร่เอ่ย เอาสี่ร้อย ห้าร้อย อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบ เอาอันนี้แล้วกันครับ โอเค สวยงาม แล้วก็เดี๋ยวผมขอดูภายตรงนี้ก่อนนะ โอเค ห้องครัวก็เดี๋ยวเวลาล้างมือก็มาล้างในห้องครัว นะฮะ ซึ่งมาเดี๋ยวเราตกแต่งรูปภาพอะไรนิดหน่อยนะครับ เราก็จะใช้ลูกศรนี้ครับชี้ลงมาครับว่า นี่คือโถส้วมนะจ๊ะ โถส้วมจ้ะ <laughs> แล้วก็มีรูปอะไรอีกนิดนึงนะครับ เพื่อความจรรโลงใจในการที่ใช้อยู่ในห้องน้ำนะครับ แล้วก็ของตกแต่งนิดนึงปะ มีทิชชู่หน่อยครับ ทิชชู่กี่บาทวะนะ ลืมดูราคา ห้าสิบ ได้อยู่ครับ แล้วก็ผ้านี่มันเหมือนมีแขวนอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว แต่เราก็อยากให้มีเนาะ เอาเป็นแบบเนี่ย ได้ปะ ไม่ได้เหรอ ตัวนี้อะ ตัวนี้ได้นะครับ โอเค สวยงามครับ ในส่วนของห้องครัวมาครับ มาเริ่มห้องครัวกันเลยแล้วกัน ผมอยากให้ อืม เอ้ย ไม่มีผ้าม่าน โอ้โห แล้ว <laughs> ที่อาบน้ำเราอยู่นี้พอดีเลย ขอผ้าม่านหน่อยแล้วกัน ผ้าม่านปิดตรงที่เราอาบน้ำครับ ปิดได้ปะ มันช่วยปิดไหม อืม นี่ต้องเป็นอย่างนี้ อ่า นี่ปิดได้เนาะ พอดีเลย อ๋อ นี่มันสูงไปอ่ะ อุ้ย นี่สวย นี่สวย อันนี้ดี อันนี้ดี แต่ว่าอันนี้ดีกว่า เอาเป็นสี นี่ โอ้ สวยงามครับ แต่มันแค่ทะลุเข้ามาในห้องน้ำเรา <laughs> ไม่เป็นไรครับ โอเค ทำกับข้าวตรงนี้แล้วกันครับ กลิ่นจะได้ไม่ออกไปข้างนอกมากนะฮะ พันห้าสิบแฮะ ได้อยู่ ยังพอ ถูไถไปได้ โอเค ตู้เย็นเอาเป็น อืม ก็ได้นะ ใช้นี่ไปก่อนครับ เหลือ สามพัน นะครับผม ซึ่ง เคาน์เตอร์เราไม่มีว่ะ เดี๋ยวตู้เย็นไว้ตรงนี้แล้วกัน ตู้เย็นไว้ตรงนี้ แล้วก็เคาน์เตอร์นะครับ อันที่ถูกที่สุดคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ โอเค ตรงนี้ได้ปะ อ่า ได้นะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็ได้ เคาน์เตอร์นะครับ แล้วก็อ่างล้างจาน อ่างล้างจานนะครับ อ่างล้างจานเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เอ่อ เอาเป็นอ่างล้างมือได้ปะ อ่างล้างจานนี้ก็ได้อะ ตรงนี้ครับ แล้วก็ของตกแต่งนิดนึงแล้วกัน ไม่ต้องเยอะ สี่สิบห้าเหรียญ อือ เดี๋ยวนะ มีเงินซื้อ อ่า อ่า เอาเป็น <laughs> ถูกๆแล้วกันนะ ไมโครเวฟ แล้วก็ งั้น ตู้เย็นไว้ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ยังมีที่ว่างอยู่นะครับ ก็หนุ่มโสดฮะ ทานกับข้าวคนเดียว โต๊ะกับข้าวครับ เท่าไหร่วะน่ะ เอาถูกๆกันแล้วกันนะฮะ มันก็ไม่ถูกมากนะ ซึ่งงบเราจะยังไม่มี จะสร้างเตียงได้แบบว่างบเนี่ย เก้าอี้ถูกๆก่อนเลยแล้วกัน เอ่อ นี่เลย <laughs> สองพัน พื้นที่ในบ้านยังว่างอยู่จริงๆ เอาให้มันหดไปอีกก็ได้นะ แต่ว่าเราสร้างแล้วไม่เป็นไร ก็เตียงนอนมีถูกๆไหม เราซื้ออะไรได้บ้าง โอ้ ซื้อได้เยอะอยู่ คือจะซื้อ โอ้ย ซื้อได้ทุกเตียงนะ เอ้า เตียงไม่แพงเหรอ นี่ก็พันนะ ก็พัน เดินเข้าห้องมา เอาให้เตียงอยู่ฝั่งนี้ก็ได้ เออ จริงๆก็วางเตียงคู่ได้นะ แต่ว่าเรานอนคนเดียวก็ เซฟงบก่อนนะ ผมชอบเตียงนี้ฮะ ชอบเตียงนี้ซึ่ง ตรงกลางพอดี โอ้โห แล้วก็ตู้เสื้อผ้าสำคัญมาก อันนี้ช่องเดียวปะ ไม่มีตู้ช่องเดียวเลยเหรอ ไม่งั้นคือเราก็จะทำการให้มันแบบว่า ติดกำแพงไปแบบนี้ครับ ติดไปเลยนะฮะ ตู้เสื้อผ้าเท่าไหร่ <laughs> สี่ร้อยห้าสิบ อ่า มันมีตู้เดียวอยู่คือไม่มีเหรอ ไม่มีเหรอ ตู้เดียวคือมันแพงไงครับไม่พอ อันนี้ตู้มอส ฉะนั้นก็ใช้ตู้ถูกๆ อันนี้อะไร ตู้ของเด็ก <laughs> เอาไว้เปลี่ยนเสื้อผ้านะจ๊ะ แล้วก็ของตกแต่งนิดนึง เราลืมพวกพื้นที่สีเขียวเลยอะ พื้นที่สีเขียวอะ แล้วก็นาฬิกาปลุกแม้เอาไว้แต่ก็ไม่ปลุกหรอก น่ารำคาญฮะ โอเค เหลือเจ็ดร้อยแล้ว ซึ่งงบตรงนี้ผมจะมาทำการแต่งนะครับ ที่เหลือ กระถางต้นไม้ห้าสิบ อืม ห้าสิบ เหลือหกร้อย คอมพิวเตอร์กี่บาทวะ ซื้อได้แค่แท็บเล็ตของเด็กซะด้วย โอเคครับ เอาไว้ให้น้องมีเงินแล้วค่อยอัปเกรดบ้านเพิ่มได้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถ โหลดนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวบีมจะใส่ไว้ใน Gallery ให้นะครับ ไปตกแต่งต่อกันได้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาตกแต่งภาพวาดกันตรงนี้ นะฮะ แพงเหมือนกันนะพวกภาพวาดอะเราก็แต่งให้แบบบ้านเราดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะฮะ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย สองร้อย โอ้ อย่าเพิ่งเกินร้อยไปเลย เออ เอาแบบหกสิบเจ็ดสิบไปก่อน อ่า น่ารักน่ารักอะ อ่า โอเค สัญญาณไฟไหม้ สัญญาณกันไฟไหม้อยู่นี่เท่าไหร่ เจ็ดสิบห้า โอเคดีนะไม่แพง อื้อ เหลือ สี่ร้อยสิบสี่ สี่ร้อยสิบสี่ เก้าอี้นี่ได้ ได้เก้าอี้หนึ่งนะครับ ซึ่งผมจะปรับให้มันอยู่ประมาณนี้ มันจะอยู่ พอดี เอ้า เดี๋ยวนะ นี่ให้มันอยู่ประมาณนี้ มันอยู่พอดีหน้าต่างตรงนี้พอดีครับ แล้วก็เอาอะไรวางไว้บนโต๊ะหน่อยไหม ของตกแต่งพวกทิชชู่ หรือไม่ก็พวกไอ้นั่นอะ น้ำปลา <laughs> น้ำปลาน้ำตาล ห้องนอนเราขาดอะไรไปไหม พวกงานอดิเรก โอ้โห แดงเถือก โอเคจ้ะ ตู้ปลา วางได้ปะตรงนี้ไม่ได้นะครับ ปลาข้างนอกได้ อุ้ย ตู้หนังสือ อยู่หน้าห้องก็ได้ โอเค เหลือหกสิบสี่เหรียญนะครับ อันนี้จริงๆมันก็อ่านได้ปะไอ้หนังสือเนี่ย มันก็เอามาวางได้เหมือนกันนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอดูพวกนี่ อืม กระถางต้นไม้นะฮะ หลังๆคือแดงหมดแล้ว วางได้ไหมแถวนี้ ห้องน้ำเราครบเนาะ โอเคครับ กระจกไหม กระจก โอ้ ไม่มีแล้วนี่หว่า เฮ้ย เอ้า ได้ มันอยู่นี่ กระจกคือสิ่งสะท้อนนะฮะ อยู่ในนี้เลย แต่งตัวก็ดูกระจกไปด้วยนะครับ เหลือสิบสี่เหรียญนะครับ มีอะไรที่ซื้อได้ไหม ตู้จดหมายซื้อได้อุ๊ยมันศูนย์เหรียญ เราจะดูนะครับว่า ไฟนอกบ้านซื้อไม่ได้แล้วเฮ้ย ตอนนี้บ้านก็เสร็จสิ้นแล้วครับผมใช้งบไป หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย เหรียญด้วยกันนะครับผมซึ่งสวยงามเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันในบ้านกันฮะ ไปน้องเข้าไปใช้บริการในบ้านเราหน่อยสิเพิ่งสร้างเสร็จข้างหน้าไม่ได้แต่งเลยนะครับผมเพื่อนๆก็เดี๋ยวบีมจะทำการบันทึกลง Gallery นะครับผมจัดมาเลยอันนี้ป่ะบันทึกที่ดินฮะลง Gallery เรียบร้อยใช้งบไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ซิมโมลิออนด้วยกันฮะ เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อบ้านของเรานะครับผม Little อีกอะ <laughs> Little Beam House แล้วก็เราจะใส่งบไปด้วยนะครับ สิบแปดจุดสี่ เค นะครับผมเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่ Hashtag BeamSilver ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ สิบแปด เค แล้วกันนะฮะ เพื่อนๆจะได้หาง่ายขึ้นนะครับ ห้องนอนหนึ่ง ห้องน้ำหนึ่ง โอเคครับ แชร์ลงสู่ Gallery เรียบร้อย นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ สามารถดูรายละเอียดไอเทมได้เลยนะครับ ตอนนี้เข้าอยู่ใน Gallery แล้วนะฮะ นะฮะ เพื่อนๆก็มาตรงนี้ครับ ปรับเป็นแฮชแท็กนะครับผม แล้วก็ พิมพ์ไป BeamSilver ครับ เจอแล้วครับผม จะมีหลายหลังเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลิงก์ของบ้านนะครับ บีมก็ให้ใต้ description อยู่แล้วนะครับ ก็ไปสามารถโหลดเล่นกันได้เลยนะฮะ ทีวีดูได้ไหมจ๊ะ น้องมะ อ่า ทีวีจอจิ๋วน่ารักมากเลยอะ ปกติเราสร้างทีวีจอใหญ่ เน้นใช้งานครับวันนี้ แล้วก็หนังสือเมื่อกี้เหมือนน้องไปหยิบมาอ่านว่ะ อ่านได้เหมือนกันนะครับ นี่มาดูห้องครัวสิ ทำอาหารได้ไหมจ๊ะ อาหารอะไรนะ ปรุงอาหารมื้อแรกว่ะ อาจีปะ เรามีงบอยู่สิบสี่เหรียญ โอ้โห อาหารมื้อแรกแม่งสี่บาทแล้ว โอ้ my god เดี๋ยวต้องให้น้องทำงานนะครับ เพื่อประทังชีวิต อย่าไฟไหม้แล้วกันนะ อย่าไหม้นะ เออ เอ้า อะไรเนี่ยมันล่วงไปได้ไง เก่งมากน้องมะนาว ทำโต๊ะนั่งทานข้าวไว้ให้ ทำไมไม่ใช้วะ มานั่งโซฟา อ๋อ อยากดูทีวี อิ่มแล้วก็ล้างจานให้เรียบร้อยครับ ผมใช้งานได้ครับ แล้วก็อาบน้ำสิ อาบน้ำได้ปกติครับ อาบน้ำได้ปกติฮะ ใช้ชักโครกได้เหมือนกันครับ แล้วก็นอนได้หรือเปล่าวะ เย้ แล้วก็สระว่ายน้ำเข้าได้ไหม เอ้า เดี๋ยวนะ เฮ้ย เหมือนจะเข้าได้เลยไหม มันไม่มีที่บันไดอะ แสดงว่ามันติดจริงๆด้วยครับ ตรงนี้ งบเรากลับมาวะ <laughs> เพราะว่าตอนแรกผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะสร้างให้มันเป็นพื้นขึ้นมาอย่างเงี้ยหรอก จะทำเป็นสระว่ายน้ำปกตินี่แหละ ฉะนั้นงบเราจะเหลือเจ็ดห้าสองแล้วตอนนี้สวยงามสระว่ายน้ำจิ๋วๆตรงนี้ แล้วก็งบเหลือ หนึ่งพัน คอมพิวเตอร์ได้เครื่องหนึ่งแปดร้อยครับ ซึ่งมีโต๊ะ คือ อยากให้น้องมีคอมอะ ได้ไหมฮะ นี่เลยครับ แต่ไม่รู้ว่านั่งกินข้าวได้หรือเปล่านะ เอ้ามันมันหันไม่ได้หรอ อ๋อได้ได้ได้โอเค เหลือสี่ร้อยหกสิบครับ ทีนี้เราก็จะมี งบ ตกแต่ง รูปภาพที่เราอยากได้แล้ว งบเหลือยี่สิบ โอเคครับ น่าจะหมดแล้วฮะ เกลี้ยง เย้ เล่นได้แล้วเป็นไงกันบ้างครับบ้านหลังนี้งบ หมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับผมก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้บีมกับน้องมะนาวขอลาไปก่อนสวัสดีครับ